สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนนะครับผมมือนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะพามาเปิดสามสาวหมอลำสุดฮอตที่มาแรงที่สุดในปีนี้นะครับผมมาแรงที่สุดแห่งปีเนาะอ่ะสามสาวหมอลำโดยไม่ได้เรียงอันลำดับอะไรเลยนะครับผมเป็นสามสาวหมอลำที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มียอดวิว ปล่อยเพลงออกมาแล้วมียอดวิวทะลุ สามสิบ ล้านวิวอ่ะจะมีใครกันบ้างนะครับผมอ่ะคนแรกเลยนะครับ คนแรกก็คือ คุณบิวจิตรฉรีญาบุญธรรมครับ สาวบิวจิตรนะครับผมมาด้วยผลงานเพลงฮอยกอดภูยอดรวย ถือว่าเป็นเพลงแจ้งเกิดของสาวบิวจิตรเลยนะ เมื่อก่อนนะครับผมก็จะเป็นมีเพลงคุ้นหูก็คือ จิตรชริยาวอนแฟนอ่าแต่ตอนนี้มาดังด้วยผลงานเพลงฮอยกอดภูยอดรวย ที่มียอดวิวมากกว่า สามสิบสี่ ล้านวิวนะครับ โอ้โห ปังมากๆ สามสิบสี่ ล้านวิวนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ก็ทำให้บิวจิตรฉรีญาเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบสำหรับแฟนคลับทั่วประเทศเลยนะครับผมตอนนี้มีงานเยอะมาก ก่อนหน้านี้นะครับที่เรารู้จักบิวจิตรฉรีญาก็คือเธอเป็นหนึ่งในนางเอกนะครับของหมอลำประถมบันเทิงศิลป์และล่าสุดนะครับ เธอก็ได้แยกออกมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วเนาะมาเป็นศิลปินเดี่ยวในค่ายในสังกัดประถมเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ สามารถรับงานทั่วราชอาณาจักรอ่าไปเป็นมินิคอนเสิร์ตเอยแล้วก็สามารถไปรับเชิญบนวงใหญ่ก็ได้นะครับผมอ่าเพลงฮอยกอดภูยอดรวยนะครับของบิวจิตรฉรีญาบุญธรรมนะครับ เพลงนี้ก็คือคำร้องทำนองโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ครับ เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์บุญหลงมงคลพรนะครับผมอ่าทีมเบื้องหลังนะครับ อัดเสียงหนึ่งอัดเสียงสองนะครับ อัดเสียงหนึ่งก็คือเป็นอุดรเรคคอร์ดสตูดิโออัดเสียงสองก็คืออาจารย์ตั้มพรชัยจันทภานะครับ อุบล นี่เนาะโอ้โหทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังก็คือเยอะมาก เพลงนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะเนาะทำให้บิวจิตรฉรีญาเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ แล้วก็มีคนมีแฟนคลับเนี่ยเยอะมาก ด้วยบุคลิกไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนนะครับ ไปงานต่างๆนานาบวกกับความฮาบวกกับน้ำเสียงของเธอ แล้วก็บวกกับการ entertain แล้ว รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสำหรับบิวจิตรฉรีญาบุญธรรม และเธอก็ยังปล่อยผลงานเพลงใหม่ออกมาอีกมากมายนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับบิวจิตรฉรีญาบุญธรรมนะครับผมเจ้าของผลงานเพลงดังฮอยกอดภูยอดรวยนะครับ ด้วยยอดวิวมากกว่าสิบ สามสิบสี่ ล้านวิวนะครับอ่ะคนที่สองนะครับผมคนที่สองได้แก่ น้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์อ๋อขออภัยนะครับ น้องเพลงพิมรดาแสงทองนะครับ เพราะว่าพูดชื่อผิด เพราะว่าน้องยังใช้ Facebook ชื่อว่าเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์อยู่ อันนี้คือเพจของน้องเนาะอ่าน้องเพลงพิมรดานะครับผมเจ้าของผลงานเพลงดังฮอยใจบั้งไฟแสนนะครับ ที่มียอดวิวมากกว่า สามสิบสาม ล้านวิว แต่เพลงนี้ต้องบอกก่อนนะครับฮอยใจบั้งไฟแสนเนี่ยเป็นเพลงของลิขสิทธิ์ก็จะอยู่กับทางค่ายโตเกียวมิวสิกเป็นของทางบอสบิ๊กนะครับ แต่ตอนนี้น้องเพลงพิมรดาสังกัดอยู่กับทางวงหมอลำแพรวพราวแสงทอง แต่เธอก็ยังเป็นเขาเรียกว่าต้นฉบับเพลงนี้อยู่ แต่ลิขสิทธิ์อ่ะอยู่กับทางบอสบิ๊กอยู่กับทางโตเกียวมิวสิกนะครับ เพลงฮอยใจบั้งไฟแสนของน้องเพลงพิมรดาก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่มาแรงในปีนี้มากๆนะครับ ศิลปินน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์คำร้องทำนองโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ครับอ่าสังกัดค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ ควบคุมการร้องอำนวยการสร้างโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็แพรวพราวแสงทองนะครับ เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์บุญหลง มงคลพรนะครับผมอ่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงแจ้งเกิดของน้องเพลงพิมรดานะ สมัยนั้นน้องเข้ามาอยู่กับทางแสงทองฟินแลนด์เนาะ เข้ามาอยู่กับแสงทองฟินแลนด์ แล้วทางบอสบิ๊กก็ได้ทำเพลงนี้ขึ้นมาทำให้น้องเพลงพิรดามีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ เพลงนี้ก็ฮิตติดหูมากๆเลยเนาะทำให้หมอลำหลายๆวงก็สามารถเอาไปร้องได้ แล้วอาจารย์บิ๊กอ่ะเดี๋ยวขออภัยนะครับ แล้วบอสบิ๊กเนี่ยก็ไม่เก็บลิขสิทธิ์ด้วย เพลงนี้สามารถเอาไปร้องได้เลยนะครับอืมและตอนนี้น้องเพลงพิรดาก็มีชื่อเสียงโด่งดังอ่าอยู่ในสังกัดของหมอลำแพรวพราวแสงทองนะ งานก็เยอะมากๆ แต่ช่วงนี้ก็น่าจะปิดฤดูกาลกันแล้วเนาะอืมเพลงพิรดาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เขาเรียกว่ามีฐานแฟนคลับเยอะพอสมควรนะ มีฐานแฟนคลับเยอะมาก แต่ว่าช่วงนี้อาจจะเจอปัญหาเจอดราม่ามาหน่อย แต่น้องก็เข้มแข็งนะ น้องอายุวัยเพียง สิบเจ็ด ปีน้องเข้มแข็งมามากๆ ผ่านปัญหาผ่านดราม่ามาสารพัดเลย ไม่ว่าจะโอ้หลายๆเรื่องหลายๆราว การแต่งตัวก็เจอดราม่า การให้สัมภาษณ์ก็เจอดราม่าอ่ะก็แฟนคลับแฟนเพลงก็ยังเหนียวแน่นคอยปกป้องน้องเพลง และน้องเพลงก็บอกว่าจะปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับ บางงานก็อาจจะเจอดราม่ามาบ้าง แต่น้องก็เข้าใจว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด มีคนไม่ไม่รักแบบนี้ในสังคมก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับผมอืม อ่ะโอเคครับอันนี้ก็คือคนที่สองเนาะก็คือน้องเพลงพิรดาเจ้าของผลงานเพลงฮอยจังฮอยใจบั้งไฟแสนนะครับยอดวิวสามสิบสามล้านทะยานสู่สามสิบสี่ล้านวิวแล้วนะครับ อ่ะคนต่อมานะครับขาดไม่ได้เลยคนนี้ขาดไม่ได้จริงๆ ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมเจ้าของผลงานเพลงดังหลายเพลงเลยนะ ถ้าจะเอาหลักสิบล้านวิวขึ้นไปนะครับอย่างเพลงแรกเนาะหอบฝันมาหลังฮ้านของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพลงนี้ สื่อถึงตัวตนของน้องอุ๋งอิ๋ง คือเป็นการเอา ชีวิตหรือว่าเอาบรรยากาศวันที่มาสมัครหลังฮ้านวันนั้นเอามาแต่งเป็นเพลงก็กลายเป็นเพลงแจ้งเกิดทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโด่งดังในประเทศไทยมากๆในตอนนี้มีแฟนคลับอยู่ทั่วทุกมุมของประเทศนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาหอบฝันมาหลังฮ้านเนี่ย พอมาแต่งเป็นเพลงแล้วคือปังมากหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับยอดวิวเพลงนี้มากกว่าสามสิบเอ็ดล้านวิวทะยานขึ้นสู่สามสิบสองล้านวิวแล้วยังไม่หมดอยู่แค่นี้นะครับเนี่ยเพลงของอุ๋งอิ๋งนะ มีเพลง cover ด้วยเอาเป็นเพลงหลักๆที่ ทะลุสิบกว่าล้านวิวขึ้นไปแล้วกันเนาะเพลงแรกเป็นหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับสามสิบเอ็ดล้านวิวทะยานขึ้นสู่สามสิบสองล้านวิวเพลงที่สองเลือกเขาสาอ้ายนะครับผมอันนี้ก็สิบห้าล้านวิวแล้วนะ แล้วเพลงต่อมาก็เกือบสิบล้านก็มีจบแบบบอเท่นะครับเป็น เพลงต้นฉบับเนี่ยเป็นเพลงของบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งเอามาร้อง cover ในเวอร์ชันผู้หญิงนะครับก็ยอดวิวทะยานขึ้นสู่เก้าล้านวิวแล้วก็อีกหนึ่งเพลงนะครับที่ปังมากๆนะก็คือ เอิ้นฮักนางเอกน้อยที่แต่งโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะครับเพลงนี้ก็สิบหกล้านวิวนะโอ้โหมีหลายเพลงเลยแหละอืม มีหลายเพลงมากๆเลยเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งนะอ่ะนี่แหละอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็โห เพิ่งมาปีเดียวปีสองปีเนาะเอาปีปีเดียวทะยานเข้าสู่สองปีก้าวเข้าสู่สองปีแต่ว่าฝากผลงานเพลงไว้มากมายในวงการหมอลำแล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังคว้ารางวัลใหญ่ๆระดับประเทศไปครองได้หลายรางวัลเลยทีเดียวนะครับอืมนี่ก็คือเป็นอีกศิลปินอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองมากๆน้องอุ๋งอิ๋งเองนี่ก็คือเข้ามาแรกๆก็จะต้องผ่านดราม่าผ่าน อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันแต่น้องเข้มแข็งมากๆน้องมีกำลังใจดีมากๆแล้วก็แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งก็คอยเป็นเกราะป้องกันเวลาเจอปัญหาเจอดราม่าทางแฟนคลับพ่อแม่ เอฟ ซี ก็จะออกมาปกป้องออกมาคอย ปกป้องแล้วก็สนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้อยู่ ตลอดนะครับทำให้เราเห็นว่าแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเนี่ยเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งในและต่างประเทศก็เยอะมากเป็นศิลปินอีกหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าน้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด น้องเก็บนำเอาคำที่แฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยคอยติแบบเพื่อก่อนะครับติชมน้องก็จะนำมาพัฒนาตัวเองแต่ถ้าอันไหนที่มันไม่ใช่มันเกินไปน้องก็จะเลื่อนผ่านนี่คือการที่ อยู่ในสังคมอยู่ในโซเชียลแบบอยู่เป็นอ่านี่แหละครับผมตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเราเห็นถึงพัฒนาการของน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องการรำน้องฝึกฝนน้องพัฒนาขึ้นมาได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับฝากด้วยนะครับผมอ่ะนี่ก็คือสามสาวหมอลำที่มาแรงที่สุดแห่งปีนะครับนั่นก็คือคนแรก คุณบิวจิตรฉรีญาบุญธรรมนะครับผมเจ้าของผลงานเพลงดังฮอยกอดภูยอดรวย ยอดวิวมากกว่าสามสิบสี่ล้านวิวนะครับแล้วก็มีอ่าน้องเพลงพิมรดาเจ้าของผลงานเพลงดังฮอยใจบั้งไฟแสนยอดวิวสามสิบสามล้านวิวนะครับผมแต่เพลงนี้ลิขสิทธิ์ตอนนี้อยู่กับทางบอสบิ๊กนอกค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับแต่น้องเพลงพิมรดาก็ยังสามารถนำเอาไปร้องได้และเพลงพิมรดาก็ยังเป็นต้นฉบับอยู่นะครับอ่าแล้วก็คนที่สามนะครับก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผม ยอดวิวเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านก็สามสิบเอ็ดล้านวิวและยังมีเพลงอื่นๆอีกมากมายที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ฝากไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเลือกเขาสาอ้ายสิบห้าล้านวิวนะครับมีจบแบบบอเท่นะครับเก้าล้านวิวแล้วก็เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยอีกสิบหกล้านวิวนะครับแล้วก็เพลงอื่นๆอีกหลายล้านวิวกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่คือสามสาวสามสไตล์นะครับผมในวงการหมอลำที่กำลังโด่งดังเปี้ยงป้างของเราในตอนนี้นะครับผมฝากด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ